ด้วยนะครับ เชิญท่านประมวลครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมประมวล พงศ์ถาวรเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์ ผมกราบเรียนท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการ ซึ่ง ได้ทราบปัญหาของพี่น้อง เกษตรกรทั่วประเทศ หรือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ไม่ว่าปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาสินค้าเกษตรกรตกต่ำ ปัญหาศัตรูพืช เพราะฉะนั้น ผมฝากเรียนถามท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการดังนี้ กรมแรกคือกรมชลประทาน หน้าที่เป็นสสประจวบคีรีขันธ์ ภูมิประเทศของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทิศตะวันตกทุกอำเภอ8อำเภอ ติดเทือกเขาตะนาวศรี ทิศตะวันออกทุกอำเภอ8อำเภอติดอ่าวไทย พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซีกบนคือซีกหัวหินปราณบุรีเป็นพื้นที่กว้างหน่อย จากทะเลไปเทือกเขาตะนาวศรีแต่โซนอำเภอเมืองอำเภอทับสแกอำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อย เป็นพื้นที่แคบ เพราะฉะนั้น จะมีปัญหาเรื่องภัยแล้ง ผมกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ พื้นที่ซีกบน ที่พี่น้องประชาชนได้มีน้ำอุปโภคบริโภคหรือได้มีน้ำทางด้านเกษตรเพราะว่าเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงท่าน คือเขื่อนยางชุม และก็มีเขื่อนปราณบุรี แต่ซีกล่าง ปัญหาเรื่องภัยแล้ง เป็นมายาวนานผมว่าเกือบ10 ปีแล้ว ท่านสมาชิกที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็อาจจะได้ยินผมอภิปรายหลายครั้งแล้วว่าภัยแล้งภัยแล้ง เพราะฉะนั้นกรมชลประทาน คงจะทราบปัญหาแล้วว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นั้นไม่แล้งซ้ำซาก ผมกราบเรียนท่านประธานว่าเมื่อมีฝนตก น้ำลงจากเทือกเขาตะนาวศรี ไหลลงอ่าวไทย ไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีขนาด10 ล้านลูกบาศก์หรือเล็กกว่านั้น เพราะนั้นปัญหาของกรมชลประทานซึ่งได้เคยไปดำริและ มีโครงการที่จะดำเนินการแล้วแต่มีปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐด้วยกัน เพราะว่าเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้เป็นพื้นที่ของอุทยาน เพราะนั้นจะสร้างที่เก็บน้ำให้พี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โซนล่าง ไม่สามารถที่จะทำได้เลย และภูมิประเทศของพื้นที่ก็เป็นดินทราย จะเก็บน้ำในที่ราบก็ไม่สามารถจะทำได้ เพราะนั้นผมฝากท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการไปถึงกรมชลประทานของกระทรวงเกษตรด้วย งบประมาณทุกปีทุกปีที่ดูในเล่มนี้ ไม่เคยมีการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร ไม่เคยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น การประปาภูมิภาค ก็ขึ้นลำดับแล้วว่าประจวบคีรีขันธ์ เป็นจังหวัดที่แล้งที่ประปาต้องคอยดูแลอยู่โดยตลอด มีทั้งแหล่งอุตสาหกรรม มีทั้งแหล่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พี่น้องจังหวัดอื่นผมก็อิจฉานะ ท่านพูดเรื่องคลองส่งน้ำ เรื่องน้ำนู่นน้ำนี้ ประจวบน้ำจะอุปโภคบริโภคยังไม่มีเลย จะไปคิดถึงน้ำ ใช้ทางการเกษตรได้ยังไง นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เพราะผมกราบเรียนท่านประธานไปว่าเป็นพื้นที่แคบ ฝนตกลงจากตะนาวศรีลงอ่าวไทย มันไม่สามารถจะหาที่เก็บแหล่งน้ำได้ด้วย เพราะนั้นผมขอฝากท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการด้วยว่างบประมาณทุกปี ผมก็ดูในเล่มทุกปีแล้วก็ไม่เคยมีทุกปี ผมไม่ทราบว่าหน่วยงานของรัฐก็คิดอะไรอยู่ นี่ของผมจะของกรมชลประทานนะครับ ส่วนปัญหาที่สองผมก็พูดในปัญหาในพื้นที่อีก ของกรมวิชาการ ศัตรูแมลงมะพร้าว ออกข่าวทีวีกันแล้ว พูดอภิปรายกันแล้ว4 ปี 5 ปี 6 ปีแล้ว ยังเหมือนเดิมครับ มะพร้าวก็ตายไปเรื่อยๆ เกษตรกรก็อดไปเรื่อยๆ อาชีพเสริมก็ไม่มี ในเล่มนี้ก็ไม่มีอีก จะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้พี่น้องประชาชน ข้าราชการ ช่วยดูแลหน่อย เราในฐานะที่เป็นตัวแทน ถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี พวกเราทั่วประเทศก็มีความสุข ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็คงทราบ ท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็คงทราบ แต่ทำไมไม่หาวิธีการแก้ปัญหา ในเล่มงบประมาณนี้ไม่มีเลย จะเอาแต่ฮบซีโอ เมื่อกี้ ยาปลอมก็เยอะแยะ ฉีดกันจนชาวบ้านไม่ให้ฉีดแล้ว ท่านไปดูในพื้นที่กองไว้พะเนิน ชาวบ้านไม่ให้ฉีด แก้ปัญหาก็ไม่ได้ 400,000 กว่าไร่ในพื้นที่ประจวบเป็นเมืองหลวงของมะพร้าว เป็นเมืองหลวงของสับปะรด แต่พืชเกษตรกรตายทุกตัว เพราะนั้นผมฝากท่านประธานไปถึงคณะอนุกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการว่าได้สอบถามไหม ท่านกรรมาธิการก็ทราบปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว และตอนนี้กระจายไป20 กว่าจังหวัดทั่วประเทศ เกาะสมุยก็จะไปเดินดูยอดมะพร้าวดู แห้งเหี่ยวตายหมดแล้ว เพื่อนสสขับรถผ่านประจวบ ทำไมต้นมะพร้าวมันเป็นอย่างนั้นท่านไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ทั้งศัตรูแมลงมะพร้าวตัวดำหนามหนอนหัวดำ น้ำชลประทานก็ไม่มี รอเทวดาช่วยอย่างเดียว พี่น้องเกษตรกรจึงจะอยู่ได้ ผมฝากเรียนถามท่านประธานว่าเมื่อไหร่จะแก้ให้เขา ตายไป หลายหมื่นไร่แล้ว และอาชีพเสริมก็ไม่มี กรมวิชาการทำอะไรอยู่ เรามีทั้งนักวิจัยมีทั้งนักพัฒนานักนู้นนักนี้ อย่าให้จังหวัดช่วยตัวเองนี่ผู้ว่าการจังหวัดหรือทางจังหวัดให้ท้องถิ่นช่วยซื้อยาฉีด อบต.มีงบประมาณปีไม่ถึง10 ล้าน และทางภาครัฐส่วนกลางทำอะไรอยู่ครับ ผมอยากทราบคำตอบเหมือนกัน ส่วนกรมต่อไปคือกรมส่งเสริม เมื่อกี้ พืชผลผลิตแย่มะพร้าวตาย จะส่งเสริมอย่างไร จะเอามะพร้าว ที่ปลูกเร็วขึ้นในพื้นที่ท่านไปวิจัยหน่อยเอาพืชทดแทนอื่นมาปลูกก็ไม่ได้ จะเอายางพารามาปลูกก็ทรายดินทรายฝนก็ไม่ตก ชลประทานก็ไม่มีน้ำจะกินก็ไม่มีแล้วจะเอามาทำอะไรเรื่องการเกษตร เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็รอความหวัง หวังลมๆแรงๆ ไปทุกครั้งยื่นหนังสือทุกครั้ง คำตอบก็เหมือนเดิม ไปทุกจังหวัดเกษตรกร ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ก็ยื่นหนังสือไม่ว่าราคายางราคามะพร้าวราคาปาล์ม ยื่นแล้วก็แค่ยื่น ไม่มีรู้จักหน้าที่ ไม่รู้จักความรับผิดชอบ แล้วประเทศมันจะเดินได้ยังไง พี่น้องเกษตรกรจะอยู่ดีกินดีได้ไง ผมเห็นงบประมาณตั้งรองรับอาเซียนไว้เห่อกันจริงๆแต่พี่น้องเกษตรกรจะตายกันหมดแล้ว ทุกกรมทุกกระทรวง ไปที่สำนักงานใหญ่ที่อินโด อินโดก็ยังนิ่งยังเงียบกันอยู่ แต่ทุกกระทรวงทุกกรมกอง AEC หมด แต่ทำไมพี่น้องเกษตรกรตาดำๆที่อยู่ในประเทศ แล้วเกิดเหตุการณ์มากี่ปีแล้ว ท่านไม่ช่วย ท่านไม่ดูแล ผมจึงฝากท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการและไปถึงรัฐบาลด้วยว่า ปัญหาของพี่น้องเกษตรกร เกิดมาเป็นระยะเวลาพอสมควร ช่วยกันแก้ไขหน่อย แล้วย้ำที่ชลประทานนิดหนึ่ง พื้นที่ เทือกเขาตะนาวศรี อยู่ทั้งกรมป่าไม้ทั้งเขตอุทยานทั้งเขตอะไรต่ออะไร กรมชลประทานถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะต้องไปขอหน่วยงาน8หน่วยงานของรัฐใครจะอนุญาตไม่อนุญาตให้ทำ ก็ขอให้มีวิธีการแก้ปัญหา ให้พี่น้องเกษตรกร ผมกราบเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า น้ำจะอุปโภคบริโภคก็ไม่มี อย่าไปพูดถึงน้ำเพื่อการเกษตรเลย ประปาภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องปิดเปิดเป็นเวลามาเป็นระยะ 2-3 ปีแล้ว ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า ผมจึง ปรับลดงบประมาณของกระทรวงเกษตรด้วยเหตุผลที่ว่า ในเล่มที่เสนอพวกเรามานี้ ไม่ตรงตามจุดประสงค์ที่พี่น้องประชาชนมีความต้องการ ท่านไปแก้ปัญหาระยะยาววางแผนระยะยาว แต่ในบ้านตัวเองเนี่ย หมดแล้ว ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าไฟไหม้บ้าน จะหมดทั้งหลังแล้วหรือหมดทั้งหลังแล้วรถดับเพลิงยังไม่ไปเลย ผมขอบคุณท่านประธานครับ